มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติ ธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติ ธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำ และเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ธรรมะถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้า ในชีวิตของเรา นอกจากปัจจัยสี่ อันเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เราทุกคน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะขาดเสียไม่ได้ก็คือธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ ได้ใช้เวลา นับแสน นับแสนกัปกว่าที่จะบำเพ็ญเพียรและกว่าที่จะได้ตรัสรู้ ชาติสุดท้ายที่พระองค์ได้ตรัสรู้พระองค์ก็บำเพ็ญเพียรเป็นเวลาถึง6ปี ค้นคว้า เป็นเวลาถึง6ปี จนได้ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นำธรรมะเหล่านั้น มา สอนเรียกว่ามาส่องตะเกียง ส่องแสงสว่างให้เราทั้งหลายได้มองเห็น ว่าอะไรถูกอะไรผิดทางไหนที่มันจะนำชีวิตไปสู่ความเจริญเราก็เดินตาม ทางไหนที่จะนำไปสู่ทางเสื่อม เราก็งดเว้น บางคนอาจจะคิดว่า ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่คร่ำครึ เป็นสิ่งที่ล้าหลังล้าสมัย แต่ธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทันสมัยอยู่ตลอด เรานำไปประพฤติปฏิบัติเวลาใด เราก็จะได้รับผลในทางที่ดีในเวลานั้น ยกตัวอย่างพุทธภาษิตที่หลวงตานำมากล่าวข้างต้นว่า ธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ย่อมนอนเป็นสุขนะคนที่มีธรรมะ เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นอนหลับนี่สบายไม่ต้อง กระวนกระวายไม่ต้องเดือดร้อน เปรียบเทียบกันคนที่ขาดธรรมะคนที่ไปฆ่าคนอื่น ไปทำร้ายร่างกายคนอื่น ไปทำผิดเบียดเบียนคนอื่นไว้ จนกระทั่งเขาสิ้นชีวิตมานอน กับคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรม นะมีจิตเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่คนอื่นเป็นประจำมาหลับมานอน ใครจะมีความสุขมากกว่ากันใครจะเดือดร้อนมากกว่ากัน นะคนที่ ทำร้ายคนอื่นรังแกคนอื่นฆ่าคนอื่น ก็ย่อมจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนจะหวาดระแวงอยู่ตลอด หวาดระแวงว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะมาจับเรา เมื่อไหร่ คู่อริจะมา ทำร้ายเราตอบ คู่เวรเราจะมาก่อเวรเราตอบก็จะนอนไม่หลับ กระวนกระวายหลบๆซ่อนๆเราก็จะเห็นอยู่ ในสังคมปัจจุบันแต่ว่าคนที่ มีปกติประพฤติปฏิบัติธรรมนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ไปเบียดเบียนใคร มีน้ำจิตน้ำใจต่อผู้อื่น คนนั้นก็จะ ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ไม่เดือดร้อนอะไรนี่ก็คือธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรคติธรรมจาริงนะ ธรรมะ ย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม คนที่ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดคือนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะ ถูกรักษา ด้วยธรรมะเช่นเดียวกัน เรียกว่า ยิงไม่เข้าแทงไม่เข้า นะเป็นเกราะป้องกันธรรมะนี่จะเป็นเกราะป้องกัน ยิงไม่เข้า ฟันแทงก็ไม่เข้าไม่ได้รับบาดเจ็บ ที่ว่าฟันแทงไม่เข้านี่ไม่ใช่ว่าเอาปืนเอามีดมาแทง แต่ว่าสิ่งที่มาทิ่มแทงจิตใจเราทุกวันทุกวัน ก็คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นจาก ตา ตามองเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสเนี่ยเป็นอารมณ์ที่จะมาทิ่มแทงเราอยู่ตลอด นะถ้าเราไม่มีธรรมะ เราไม่มีสติเราไม่มีขันติไม่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดไม่มีขันติความอดทน ต่ออารมณ์เหล่านั้นไม่มีความยับยั้งชั่งใจ สมมุติว่า เราเห็นรูปที่สวยๆงามๆเราอยากได้ไม่มีเงินที่จะไปซื้อ ไม่มีเงินที่จะไปแลกเปลี่ยนเอา เราก็อาจจะไปลักขโมย หรือว่าเรามีเงินไม่เพียงพอ หรือว่า มีเงินอยู่แต่ว่าเราจะต้องไปใช้ในกิจการอย่างอื่น เราก็อยากได้มันล่อตาล่อใจเสียเหลือเกินนะสติก็ไม่เกิดถ้าเราไม่มีธรรมะเราไม่เคยใช้ตลอด เนี่ยเรียกว่า ก็จะทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของหรือแม้กระทั่งเสียชีวิต เนี่ยคนที่ไม่มีธรรมะธรรมะก็จะไม่รักษา ขับรถปรืดปราดนะชนหมูชนหมาชนกาชนไก่ชนคนหรือว่าประสบอุบัติเหตุต่างๆนั่นเพราะว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมธรรมะมานะสติก็ไม่เกิดปัญญาก็ไม่เกิดเบรกไม่ทันก็ได้รับความเสียหายนี่ว่าธรรมะไม่รักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม หรือคนที่ไม่รู้จักฝึกสติอยู่ตลอด ไม่รู้จักฝึกใจให้สงบไม่รู้จักฝึกใจให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม เมื่ออายุมากขึ้นก็จะหลงหลงลืมลืม หลงหลงลืมลืมจำไม่ได้เอ๊ะเรานี่เป็นใคร ใครเป็นเราเราเป็นใครเรามีลูกหลานกี่คนกินข้าวหรือยังวันนี้จะจำไม่ได้แล้วหลงหลงลืมลืมเนี่ยธรรมะไม่รักษาเพราะว่าไม่ประพฤติปฏิบัติธรรม ส่วนคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดแม้อายุจะมาก อายุ90 100แล้วแต่ว่าฝึกสติอยู่ตลอด ฝึกเดินจงกรมฝึกนั่งสมาธิทำงานก็มีสติอยู่ตลอดรู้ตัวทั่วพร้อมตลอด ธรรมะก็จะรักษาไม่ให้หลงไม่ให้ลืมจำได้หมดรู้ตัวตลอดเห็นความสำคัญของกาลเวลาตลอดนี่เรียกว่าธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดนี่ จะมีความสุขท่านทั้งหลายจะมีความสุขจะปลอดภัย จะปลอดภัย คนที่มีธรรมะตลอดนี่มีอะไรก็จะแบ่งปันผู้อื่น มีปลาตัวใหญ่ๆมาเนี่ยก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนนะแกงใส่หม้อใหญ่ๆแล้วก็ไปแบ่งบ้านเหนือบ้านใต้ นะแบ่งเรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันผู้อื่นให้ได้กินกับเราด้วย เมื่อเราไปแบ่งปันคนอื่นเวลาเขามีอะไรมาเขาก็จะแบ่งปันเราเช่นเดียวกันเขาก็จะแบ่งปันเราเราจะไม่ได้กินเฉพาะปิ้งปลาแกงปลาอย่างเดียวเราจะได้กินลาบเป็ดลาบไก่อะไรต่างๆด้วย เราจะไม่ได้กินสิ่งของที่เราให้เขาอย่างเดียวเราจะได้กินสิ่งอื่นด้วยเพราะเขาระลึกได้ว่านี่เพราะแกงปลาเพราะเราได้กินแกงปลาเราต้องเอาแกงไก่ไปให้เพื่อนบ้านเราด้วย แม้เวลาเราไม่อยู่บ้านเพื่อนบ้านก็จะเป็นรั้วรอบขอบชิดจะเป็นเกราะป้องกัน ป้องกันโจรขโมยจะขึ้นบ้านขึ้นช่องเขาก็จะดูแลป้องกันให้เราเนี่ยเรียกว่า เราก็จะมีความสุขมีความสบายหมดห่วงหมดกังวล แม้จะไม่ติดกล้องวงจรปิดก็รู้สึกสบายอกสบายใจเพราะว่า สร้างรั้วรอบขอบชิดไว้แล้วนั่นก็คือเพื่อนบ้านที่ดี เรามีธรรมะมีน้ำจิตน้ำใจที่จะยื่นสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่เขาเขาก็ดูแลประโยชน์ให้กับเรา เนี่ยเรียกว่าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขตลอดนำความสุขมาให้ตลอดจะยืนเดินเหินนอนอะไรต่างๆก็จะมีความสุขตลอด และที่สำคัญผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมจะไม่ตกต่ำจะไม่เดือดร้อนหรือกำลังจะตกต่ำก็จะมีคนมาช่วยชูชุบอุปถัมภ์อยู่ตลอด ไม่ลำบากไม่ตกเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไม่ได้รับความทุกข์ยากลำบาก นี่เป็นสิ่งเป็นความจริงทีเดียวมีโยมท่านหนึ่ง เป็นนักปฏิบัติธรรมตัวยงนักปฏิบัติธรรมนี่ไม่ได้หมายความว่าต้องนุ่งขาวห่มขาวไปวัดตลอด แต่ว่าเขามีน้ำจิตน้ำใจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆไม่ได้คิดว่าคนนั้นเป็นคนรวยหรือว่าเป็นคนจนเขาก็จะไปช่วยตลอดมีน้ำใจไปช่วยตลอด ช่วยเงินไม่ได้ช่วยแรงทรัพย์ไม่ได้ก็ช่วยแรงกาย ช่วยแรงกายไม่ได้ ช่วยแรงทรัพย์ไม่ได้ก็ช่วยให้กำลังใจยิ้มให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีตลอด ทีนี้เมื่อถึงคราวเขาเดือดร้อนไม่มีเงินไม่มีข้าวจะกิน คนนั้นก็เอามาให้คนนี้ก็เอามาให้ พระก็ช่วยเหลือเนี่ยเรียกว่า เขาไม่ตกต่ำเขาไม่เดือดร้อน และก็เขาก็จะมีความเจริญต่อไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีท่านทั้งหลาย เป็นเสมือนกับเกลือที่จะช่วยหมักปลาไม่ให้มันเค็มไม่ให้มันเน่าถ้าปลาที่เราหมักมันอ่อนเกลือมันก็จะเน่า มันก็จะมีกลิ่นเหม็นแต่ถ้ามีเกลือพอดีได้เกลือมันก็จะไม่เน่าไม่เหม็นเหมือนปลาร้านี่ ที่เราทำปลาร้านี่ที่มันไม่เหม็นนี่ที่มีคุณภาพดีก็เพราะว่าเกลือ เนี่ยเพราะเกลือช่วยไม่ให้ปลามันเน่ามันเหม็น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายท่านสาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนเราจะเป็นคนดี มีความสุขมีชีวิตอยู่อย่างรอดปลอดภัยเพราะเรามีธรรมะ มีธรรมะเป็นปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิตขอให้ทุกชีวิตขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมยืนเดินนั่งนอนอยู่ในอิริยาบถไหนก็ขอให้เรามีธรรมะอยู่ในจิตในใจตลอด เราก็จะเรียกว่ามีธรรมะ คุ้มครองมีธรรมะเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิตชีวิตเราก็จะไม่มืดไม่บอดและมีความสุขตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร